คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องตะวันพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน 2564 นี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ค่ะมาพบกับเจ้าแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ ซึ่งเจ๊ก็ได้โพสต์ในวันที่ 20 กันยายนนะคะว่าวันนี้ประสบอุบัติเหตุนะคะ โดนรถบรรทุกฟางชนท้ายนั่นเองนะคะ กลางไฟแดงสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวเจ๊และคนขับปลอดภัยดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของทะเบียนรถของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ นั่นก็คือเลข 23988 นะคะ 23988 นะคะ ซึ่งแอดมินก็ได้นำข้อมูลออกมาเป็น 239 398 988 นะคะ ในชุด 3 ตัวนะคะ แอดมินก็ลองให้ข้อมูลดูนะคะ และในส่วนของเลข 2 ตัวก็คือให้ 23 29 28 38 39 98 และ 88 นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็นำไปเป็นข้อมูล ค่ะมาดูรถอีกคันนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเจ๊ฟองเบียร์เหมือนกันนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ขนองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่เจ๊ฟองเบียร์อัญเชิญมาเพื่อเคารพบูชานั่นเองนะคะ แอดมินก็เลยพาไปส่องเลขทะเบียนดูนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ก็มี 703557 นะคะ นั่นก็คือรถที่ขนองค์พระพิฆเนศนะคะ แอดมินลองจับแยกให้นะคะ แอดมินแยกเป็น 703 355 557 และ 2 ตัวนะคะ แยกเป็น 70 35 37 และ 57 นะคะ ก็นำไปพิจารณาดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์นะคะค่ะต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือของเจนุกสำนักเลขเด็ดนั่นเองนะคะ ก็งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ เจนุกเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ ให้มาที่ 951 นะคะ และชุด 2 ตัวให้มาที่ 51 และ 91 951 95 51 และ 91 นั่นเองก็นำไปพิจารณาดูนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ และมาดูของแอดเจนุกนะคะ ซึ่งตรงกับของแอดระเด่นนะคะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ของแอดระเด่นเขาก็ให้มาที่ 30 31 32 33 40 41 42 43 50 51 52 และ 53 นั่นเองนะคะ ก็เน้นเต็มบนเน้นตรงนะคะสถิติย้อนหลังนะคะ เขาก็ให้มางวดวันที่16 ตุลาเอ้ย16 กันยายนนี้นะคะ เขาก็ให้มาที่ 35 นะคะ ก็ถือว่าเดินดีเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะแอดมินจะพาไปเทียบนะคะ 3 สำนักดังนะคะ ซึ่งให้เลขมาตรงกันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือของเจ๊นุกสำนักเลขเด็ดนะคะ ของแอดมรกตและก็ของแอดระเด่นนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ชุด 3 ตัวตรงกันนะคะ ก็จะมีของเจ๊นุกนะคะ ซึ่งให้มาที่ 951 และของแอดมรกตให้มาที่ 591 นะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะคะ แค่สลับกันนะคะ ก็นำไปพิจารณาดูนะคะ และในส่วนของเลข 2 ตัวที่ตรงกันนะคะ ของเจ๊นุกกับของแอดมรกตให้มาที่เลข 91 เช่นกันนะคะ และในส่วนของเจ๊นุกกับของแอดระเด่นนะคะ ที่ให้มาตรงกันนะคะ นั่นก็คือเลข 51 นะคะ ก็ถือว่าเป็นสำนักดังทั้ง 3 สำนักกันเลยทีเดียวนะคะ ก็นำไปพิจารณาดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่ให้การติดตามแอดมินมาโดยตลอดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ถ้ามีข้อบกพร่องหรือผิดตกประการใดนะคะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแอดมินก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆโชคดีตลอดไปนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ